สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เกดจะชวนทำ Soft cookie chocolate chip ค่ะ คุกกี้ที่มีความหนึบๆนะคะ จากน้ำตาลทรายแดง และฉ่ำเยิ้มไปด้วยช็อกโกแลตค่ะ ท้ายคลิปมีคำนวณต้นทุนให้ค่ะ เริ่มจากใช้เนยเค็ม 80 กรัมนะคะ เป็นเนยอุณหภูมิห้องนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ และน้ำตาลทรายแดง คนให้เข้ากันนะคะ ตัวน้ำตาลทรายแดงค่ะ จะทำให้คุกกี้ของเราเหนียวหนึบนะคะ และมีกลิ่นหอมหวานละมุนค่ะ คนให้เข้ากันดีนะคะ ตามด้วยไข่ไก่1ฟองค่ะ เกดใช้ไข่ไก่เบอร์1นะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ เนื้อเขาจะมีความเนียนขึ้นนะคะ จะได้ลักษณะเนื้อแบบนี้ค่ะ ใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ จากนั้นเกดจะร่อนแป้งอเนกประสงค์นะคะ ผสมกับเบกกิ้งโซดาค่ะ ร่อนผสมลงไปเลยค่ะ ใช้ไม้พายคนให้เข้ากันนะคะ จะได้เนื้อคุกกี้แบบนี้ค่ะ พอเนื้อเข้ากันดีแล้ว เติมธัญพืชรวมลงไปค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆชอบเป็นถั่วชนิดต่างๆก็ได้ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ ใส่ช็อกโกแลตชิพของเราลงไปค่ะ เกดใช้เป็นช็อกคอมพาวนะคะ หรือเพื่อนๆชอบช็อกโกแลตแบบกี่เปอร์เซ็นต์เลือกใส่ได้เลยค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ พอเข้ากันดีแล้ว ใช้ฟิล์มถนอมอาหารปิดไว้นะคะ ก่อนนำไปแช่เย็นค่ะ แช่เย็นประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ ใช้สกู๊ปตักไอติมตักค่ะ วันนี้เก๋มีสกู๊ปอันใหญ่มากเลยนะคะ ใช้มือกดกดลงไปค่ะ เพื่อให้เขาแน่น ใช้มือจัดทรงด้วยนะคะ จัดเรียงให้ห่างกันนะคะ เพราะเวลาอบคุกกี้ของเราจะขยายออกมาอีกค่ะ นำไปอบค่ะ ใช้ไฟ 170 องศา 20 นาทีนะคะ ไฟล่างบนเปิดพัดลมค่ะ ได้แล้ว พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ คุกกี้ของเราพร้อมทานแล้วค่ะ เขาจะมีความหนึบนะคะ และฉ่ำเยิ้มไปด้วยช็อกโกแลตค่ะ เป็นคุกกี้ที่อร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูต้นทุนวัตถุดิบกันค่ะ รวมต้นทุนอยู่ที่ 96 บาทจุด40 สตางค์ค่ะ เก๋ทำได้ทั้งหมด 6 ชิ้นนะคะ เป็นชิ้นใหญ่มากๆ ชิ้นเท่าฝ่ามือเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เก๋ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ